ครับในคลิปนี้นะครับเราจะมานะครับสาธิตวิธีการ config Router Cisco ครับด้วยโปรแกรม Packet Tracer Student นะครับ โดยเราจะมีเราเตอร์นะครับอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ โดยเราเตอร์ที่ใช้ครับเป็น 21XM นะครับ แล้วก็มีนะครับสวิตช์นะครับ ตัวเป็นตัว 24 นะครับ อีกอย่างละตัวนะครับ แล้วก็มีตัว PC นะครับ ชุดละ2เครื่องนะครับ ครับ ซึ่งเราจะทำการนะครับ set IP นะครับ ตามที่ได้รับโจทย์มานะครับ โดยนะครับ เราจะตั้งตัวเราเตอร์เป็น.1นะครับ ครับหลังจากที่เรานะครับเซตนะครับ ค่าตัว IP address ให้กับ PC ทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราจะทำการนะครับ ใส่พอร์ตให้กับตัวเราเตอร์ทั้งหมด3ตัวของเรานะครับ โดยเราเลือกใช้พอร์ตนะครับ ตัว FX นะครับ โดยเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เอาใส่พอร์ตเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ ก็ทำอย่างนี้ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรานะครับได้ทำการนะครับ เปลี่ยนพอร์ตเราเตอร์ทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อมาเราทำการนะครับ ต่อสายระหว่างสวิตช์แล้วก็ PC โดยเราใช้สายเป็น Copper Strength 2 นะครับ ครับหลังจากที่เรานะครับได้เชื่อมต่อสายระหว่างสวิตช์กับ PC นะครับ ต่อมาเราจะเชื่อมต่อระหว่างเราเตอร์กับสวิตช์นะครับ โดยใช้สายตัวเดิมนะครับ เลือกเป็น Fast Ethernet 0/3 นะครับ แล้วก็เป็น Fast Ethernet 0/0 นะครับ เป็นพอร์ตของเราเตอร์นะครับ เราทำอย่างนี้ทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราต่อสายตัวสวิตช์กับเราเตอร์ทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อมาทำการนะครับเซตค่า IP กับเราเตอร์นะครับ ซึ่งนะครับเราจะมาเซตแบบเร็วๆที่ตัวนี้ครับ config แล้วก็ไปที่ interface แล้วก็ Fast Ethernet 0/0 นะครับ โดยนะครับเราจะเซตเป็น IP ADDR นะครับเป็นคำสั่งในการเซต IP นะครับ แล้วก็ 192.168.2.1 นะครับ แล้วก็ subnet mask นะครับ แล้วก็คำสั่ง no นะครับ no shut แล้วก็ exit นะครับทำเช่นนี้กับเราเตอร์ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรานะครับเซตค่า IP ให้กับเราเตอร์ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะสถานะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ต่อมาเราทำการนะครับ เชื่อมระหว่างเครือข่ายตัวที่ 2 กับตัวที่ 1 นะครับ โดยการใช้สาย crossover นะครับ เป็น F 0/1 นะครับ แล้วก็จะเซตนะครับ IP address นะครับ เป็น 192.168.4.2 นะครับ แล้วก็.4.1 นะครับ แล้วก็ทำการเซตเราเตอร์เหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งพอร์ตเราจะใช้คือพอร์ต 0/1 นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง เดิมเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราครับเซตค่าให้ ในตัวเราเตอร์นะครับ สามารถมองเห็นกันได้ด้วย IP 2 ตัวนี้นะครับ ต่อมาเราทำการเชื่อมอีก ตัวเครือข่ายหนึ่งนะครับ เป็นเครือข่ายที่2กับเครือข่ายที่ 1 กับเครือข่ายที่ 3 นะครับ โดยเราใช้สายนะครับ เป็นสาย ไฟเบอร์ออปติกเชื่อมต่อที่ Fast Ethernet 1/0 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ Fast Ethernet 1/0 ของตัวเครือข่ายที่ 3 นะครับ แล้วก็เซต IP เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวพอร์ตที่เราใช้คือพอร์ตนี้ครับ พอร์ต Fast Ethernet 1/0 นะครับ ก็ ใช้คำสั่ง IP addr เหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อเราเซตค่า IP เสร็จนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้โดย IP ที่เราใช้นะครับเป็น 6.2 นะครับ แล้วก็ 6.1 นะครับ ต่อมาเราจะทำการ ใส่สวิตช์ตัว generic switch ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับทั้งสองเครือข่ายโดยใช้สาย 2 ชนิดนะครับ คือไฟเบอร์นะครับ ออปติกนะครับ แล้วก็ เชื่อมไปที่พอร์ต 4.1 นะครับ 4/1 นะครับ แล้วก็ ตัวสาย Strength 2 นะครับ เชื่อมไปที่ 0/1 นะครับ แล้วทำการเซตค่า IP เหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่ง เราเซตเป็น 5.1 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 5.2 ตรงทางขวานะครับ ก็ทำการเซตเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเซตค่า IP ตัว 5.1 กับ 5.2 เสร็จนะครับ ก็จะขึ้นสถานะเป็นสีเขียวนะครับ ก็แสดงว่าเราสามารถ config ได้นะครับทั้ง3เครือข่าย ต่อมานะครับ เราจะเซต ตัว router RIP นะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ โดยนะครับ เรามาที่ config นะครับ ก็มาที่ RIP นะครับ แล้วก็มาที่ CLI นะครับ ก็ใช้คำสั่ง network นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลข IP นะครับ ที่เราได้เซตเอาไว้นะครับตัวนี้เป็น 192.168.2.0 นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ ในทุกๆเราเตอร์เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเซตเราเตอร์ RIP ให้เราเตอร์ทั้ง 3 ตัวนะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่ง ping ดูนะครับ ว่าเราสามารถ ping ข้ามเครือข่ายได้ไหมครับ ที่เข้าไปที่นะครับ desktop นะครับ PC0 เข้าที่ command prompt นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง ping นะครับ เป็น ping ไปที่ 192.168.1.21 นะครับ ครับ receive packet 4 packet สำเร็จนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนไปที่ 2.22 ครับ สำเร็จนะครับ ต่อมาเราลองไปที่นะครับ Network เครือข่ายที่ 1 นะครับ เราสามารถ ping ไปเครือข่ายที่ 1 ได้นะครับ เรา ping ไปที่เครือข่ายที่ 3 จากเครือข่ายที่ 1 ไปจากเครือข่ายที่ 2 ครับ ไปเครือข่ายที่ 3 ดูว่าได้ไหมครับ ก็สามารถ ping ได้นะครับ ข้อมูลครบนะครับ ต่อมานะครับเราจะมานะครับเซตค่า เป็นเราเตอร์เป็นแบบ DHCP นะครับก่อนอื่นเราต้องมี DHCP Server นะครับ แล้วก็เอา เซิร์ฟเวอร์ออกมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น DHCP นะครับ แล้วก็ใช้สายครับเป็นสาย Copper Strength 2 นะครับ เชื่อมระหว่าง Switch กับตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ โดยเราจะเซตตัว IP address ให้กับเซิร์ฟเวอร์ของเราเป็น 92.168.1.23 นะครับ โดย default gateway นะเป็น 192.168.1.1 นะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับจะมาที่ Service นะครับ มาที่ DHCP ครับ กด on เปลี่ยน default ตัว gateway นะครับเป็น 192.168 นะครับ.1.1 นะครับ โดยโจทย์ของเรานะครับ สามารถนะครับเริ่มแจก IP ได้ที่ 192.168.1.101 นะครับ subnet mask ก็ 24 บิตนะครับ ตั้ง maximum ไปที่ 99 ครับ กด save ครับ เราทำการทดสอบโดยการนำ PC นะครับ มาเสียบต่อนะครับ ดูว่าสามารถ เชื่อมต่อได้ไหมครับ เราก็รอให้เป็น สีเขียวสักครู่นะครับ ก็เป็นสีเขียวแล้วครับ เราจะมา test กันดูนะครับ เข้ามาที่ PC 6 นะครับ แล้วก็มาที่ Desktop IP Configuration เปลี่ยนตรงนี้ครับเป็น DHCP นะครับ จาก Static เป็น DHCP สังเกตได้ว่านะครับ IP ที่ได้ครับ ก็จะมาเป็น 192.168.1.101 นะครับ จากที่เราได้เซตค่าไว้นะครับ แต่ว่า DHCP Server ของเราสามารถแจก IP ให้กับตัว เครื่อง PC 6 ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราทำการนะครับสร้างตัว เซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น DNS Server นะครับ มาที่ NCY เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ครับ เราตั้ง IP เป็น 192.168.3.22 นะครับ ซึ่งซ้ำกับ PC ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการลบ PC ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวเซิร์ฟเวอร์เราไปแทนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายนะครับ เป็น Strength 2 ครับ โดยเราจะตั้งชื่อเป็น DNS นะครับ เราก็จะมีตั้ง IP เป็น 192.168.3.22 นะครับ Default Gateway เป็น 192.168.3.1 นะครับ แล้วก็มาที่ Service นะครับ มาที่ DNS กด on นะครับ โดยนะครับโจทย์ที่เรารับมานะครับ คือเป็นนะครับ www.phub.com นะครับ โดยมี IP address นะครับ เป็น 192.168.3.22 นะครับ แล้วก็กด add ไป save ไปอีกทีหนึ่งก็ปรับ IP address ไว้นะครับ แล้วก็มาที่ HTTP นะครับ มาที่ตัว index HTML นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวคำว่า Cisco Packet Tracer เป็นตัว www.phub.com นะครับ กด save ครับ มาที่ PC4 นะครับ เพื่อทำการ config ตัว DNS Server นะครับ เป็น IP 192.168.3.22 นะครับ ก็จะมาแล้วครับตัวนี้เอาละมาที่เว็บเบราว์เซอร์เพื่อทำการ test นะครับ ก็กด go ไปสังเกตได้ว่าครับ เราสามารถนะครับ set DNS Server ได้นะครับ เพราะว่ามันเด้งมาที่ตัว www.phub.com เราตั้งไว้ใน DNS Server นะครับ ก็ขอจบการสอนการ config router Cisco ในโปรแกรม Cisco Packet Tracer 6.2 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ